ล้วงหัวใจซุปตาร์หนุ่มเสียงดีมีเจ้าของครอบครองหรือยัง วอดอวอแว EP ล่าสุดมาพร้อมกับหนุ่มหล่อเสียงดีเจฟซาเตอร์พร้อมอัปเดตเรื่องราวชีวิตและสถานะหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างเจฟได้พูดถึงชื่อเสียงและความโด่งดังของตัวเองว่าโหเป็น10 ปีผมว่ามันก็เป็นมากกว่าที่เราฝันนะได้ไปเจอแฟนเพลงจากในหลายๆเมืองได้คุยกับเขาได้เจอคนที่ฟังเพลงเราจริงๆนี่คือสิ่งที่เราอยากทำมากๆส่วนหัวใจตอนนี้ผมเคยพูดกับแฟนคลับไว้ว่าถ้าผมมีแฟนเดี๋ยวจะมาบอกเองเพราะว่าตอนนี้คือ relation ของผมกับแฟนคลับมันสบายมากผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าผมมีแฟนขึ้นมาจริงๆเขาก็จะ happy แต่ตอนนี้มันยังไม่มีไงเดี๋ยวมีจะมาบอกเองแฟนๆเขาก็บอกว่ามีสักทีสิจะได้แต่งเพลงรักสักที